กราบสวัสดีครูบาอาจารย์พี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ก็พบกับผมนะครับน้องใหญ่เบญจนะครับ วันนี้น้องใหญ่ก็ได้นำพระอีกหนึ่งองค์นะครับนำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะก่อนรับชมนะครับ น้องใหญ่ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องใหญ่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าน้องใหญ่เนี่ยจะเอาองค์ไหนนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับมาองค์นี้เลย นี่ นะครับ องค์นี้นะครับมองก็รู้เลยนะฮะว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ นะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะออกแบบว่าตุบตับนิดหนึ่งนะ ตุบตับยังไงนะครับ เดี๋ยวน้องใหญ่พาไปชมนะก่อนอื่นนะครับ
ขอ
นี่ก็ได้นำท่านออกจากกรอบเรียบร้อยนะครับ นี่ให้ดูตัวจริงๆนะครับ เห็นไหมครับนี่คือองค์จริงๆนะครับ มีความงดงามสวยงามมากๆนะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดนะครับ นั่นก็เป็นพิมพ์ใหญ่นั่นเอง นะครับ และที่อยู่บนมือผมอันนี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ น้องใหญ่จะค่อยๆให้ดู โดยรวมขององค์พระกันก่อนนะครับให้ดูองค์โดยรวมขององค์พระกันก่อนว่าพระสมเด็จองค์นี้เนี่ยมีความงดงามเป็นยังไงนะครับ แล้วเนื้อหาเนี่ยเขาจะดูหนึบหนับตุบตับขนาดไหนนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูวนๆก่อน นะครับ ให้ดูด้านหน้าด้านข้าง นะครับ เห็นไหม ด้านบน นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นะครับ โอ้ดู แล้วก็ด้านล่างครับ แล้วมาด้านหลังนี่เห็นไหม โอ้โหเนื้อนี่เหนอะได้ใจนะพี่ๆนะ เนื้อเขาเหนอะได้ใจเลยนะครับ องค์นี้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของพิมพ์ทรงนะครับขององค์นี้กันนะครับ หลายคนนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่า บางท่านนะครับเขาอาจจะไม่ค่อยเน้นพิมพ์นะครับ คือต้องบอกว่าการดูพระสมเด็จเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีหลากหลายแนวทางนะครับ เชื่อแบบไหนก็ไปแบบนั้น นะครับ เชื่อแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะครับ ไม่ว่าบางคนเนี่ยพี่เขาอาจจะดูเช่นดูเนื้อก่อน นะครับ บางท่านก็ดูพิมพ์ก่อนบางคนก็พิจารณาจากความเก่าก่อนนะครับ เพราะว่าแนวทางแต่ท่านแน่นอนว่าไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อย่างส่วนตัวของผมเนี่ย ถ้าจะดีนะ มันจะดีไหมถ้า เราได้พิมพ์ทรงด้วยได้ความเก่าด้วยนะครับได้เนื้อด้วยเนี่ย มันจะน่าเก็บกว่าไหมนะครับอันนี้พี่ๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับอ่ะพูดพร่ำทำเพลงไปเยอะนะครับไม่เสียเวลานะครับน้องใหญ่ขอเริ่มต้นที่องค์นี้กันก่อนนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยพิมพ์เขาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสวยยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับเริ่มจากเส้นซุ้มด้านขวามือขององค์พระเห็นไหมครับขึ้นมานะครับแล้วมาจรดทางด้านซ้ายมือองค์พระชัดเจนเลยนะครับองค์นี้เนี่ยเส้นซุ้มกับบริเวณขอบตัดเนี่ยเขาค่อนข้างจะชิดนะ นะครับเขาค่อนข้างจะชิดนะครับพระเกศองค์นี้เขาดูแบบว่าจรดซุ้มเลยเห็นไหมครับจะติดจรดซุ้มเลยนะครับแต่องค์นี้เนี่ยการกดของพิมพ์เนี่ยดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลึกมากเท่าไหร่นะครับถามว่าทำไมไม่ลึกนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะดูตื้นๆนะครับแต่ว่าสัดส่วนนะครับพิมพ์ทรงต่างๆนะครับความเก่าธรรมชาติของเขายังมีอยู่นะครับอย่างองค์นี้นะครับด้านพื้นที่ด้านในนะครับเขาจะลึกกว่าพื้นที่ด้านนอกชัดเจนเลยนะครับเส้นซุ้มนะครับจะมีการหดตัวเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีการงุ้มเข้าไปม้วนเข้าไปนะครับตามกาลเวลาขององค์พระของเนื้อพระนะครับเห็นไหมสังเกตดูดีว่าเขาจะม้วนลงเข้าไปนะครับแต่เนื่องจากว่าองค์นี้เนี่ยเขาไม่ได้กดเขากดไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับเนี่ยเขากดไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับก็เลยจะไม่ม้วนมากนะครับแต่ยังเห็นม้วนแบบม้วนลางๆนี่ขนาดกดตื้นๆนะเนี่ยยังม้วนขนาดนี้เลยนะครับนี่ก็ดูการอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นการใช้พิจารณานะครับ ใบหน้าองค์นี้นะครับพี่ๆอย่างที่เห็นนะครับเขาจะดูกลมเป็นเหมือนผลมะตูมเลยนะครับจะดูแล้วเนี่ยมีติดเส้นหู2เส้นด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคมกริบเลยนะครับหายากนะที่ติดหูแบบเนี้ยนะครับพลิกตะแคงด้านข้างนะครับจะเห็นเส้นคอนูนโหนกชัดเจนนะครับหัวไหล่ทั้งสองข้างนะครับจะมีความทรุดตัวลงเล็กน้อยนะครับแขนนะครับลำแขนเนี่ยจะมีการทิ้งตรงเลยนะครับแล้วหักประสานตรงกึ่งกลางชัดเจนเลยอกองค์นี้เหมือนอกกระบอกนะ ดูจากทรงแล้วเนี่ยองค์นี้เหมือนอกกระบอกเลยนะครับจะดูแบบเป็นเหมือนกระบอกกระบอกทรงตรงๆลงมานะครับใต้ซอกแขนขององค์นี้จะค่อนข้างลึกเหมือนกันเห็นไหมยังมีความลึกอยู่นะครับการขัดสมาธิต่างๆนะครับฐานอาสนะต่างๆนะฐานสิงห์ยังมีความคมชัดนะครับแล้วฐานหมอนฐานสุดท้ายนะครับเขาจะไม่จรดซุ้มทั้งสองข้างเห็นไหม ไม่จรดซุ้มนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของพระสมเด็จนะครับแต่เนื้อองค์นี้สวยนะองค์จริงเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับพลิกตะแคงข้างมานะครับเราจะเห็นไหล นะครับเราเห็นเลยนะครับว่ามีการกร่อนของเนื้อชัดเจนเลยขนาดข้างหน้านะดูแบบนี้พี่ดูเนื้อเด็ก อิ่มไหม เนื้ออิ่มๆเลยอ่ะพลิกมาด้านข้างกัน นะครับด้านข้างเนี่ยเขาจะมีการปริ แตกยุบย่นนะครับมีปริแตกยุบย่นนะครับชัดเจนเลยทั้งสี่ด้านเห็นไหมแล้วขอบเขาเนี่ยจะดูมนๆนะครับจะดูมนๆนะครับแล้วมีการปริของเนื้อพระให้เห็นนะครับนี่เห็นไหมทั้งสี่ด้านนะครับไม่เรียบตึง นะครับไม่เรียบตึงนะครับนี่เห็นไหมไม่เรียบตึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน นะครับด้านหลังเนี่ยโอ้โหพี่ดูดิ งดงามนะครับนี่คือแบบเขาเรียกว่านะเป็น เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะของพระสมเด็จนะเนื้อเขาก็คือจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาท่านตำหรือ ท่านทำแจกเนี่ย เนื้อก็ไม่เหมือนกันนะครับตามวาระนะครับต่างๆกันไปนะครับด้านหลังเห็นอะไรองค์นี้มาดูต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวบ่นเยอะพี่ๆบอกว่าเอ้ยต่อได้ละอยากดูองค์จริง <laughs> นะครับด้านหลังองค์นี้นะครับพี่ๆเห็นนะ เห็นไหมครับว่าเนื้อเขาเนี่ยไม่เรียบเห็นไหมฮะถ้าพระใหม่ๆเขาก็จะเรียบกริบเลยนะครับอย่างองค์นี้เขาจะมีความ กุ้มๆนะกุ้มๆไม่ใช่ใช้ศัพท์ผิดนะต้องแบบ มีความแบบว่าเป็นแบบเป็นแบบ เนื้อแบบปิๆนะครับปิแยกๆนะครับเป็นก้อนๆเป็นจ้ำๆนั่นเองเห็นไหมเนื้อเขานี่ไม่เรียบเลยนะองค์นี้เนี่ย เนี่ยเนื้อเขาจะดูหด นะครับหดแล้วปิตามธรรมชาตินะฮะโอ้โหมาอ่ะนะครับนี่คือพระสมเด็จโดยรวมขององค์นี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับการขยายนะครับดูเนื้อพระนะครับเดี๋ยวอยากจะเอาพาไปดูเนื้อพระกันนะครับอ่ะไปกันเลย มานะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อพระขององค์นี้กันนะครับว่าจะเห็นอะไรกันบ้างนะครับพี่ๆนะ นี่มาเลย โอ้โหดูดิ พี่ดูเนื้อ สวยจริงๆนะ ครับเนื้อเขาดูแบบว่าฉ่ำดูมีน้ำมีนวลเห็นไหมนะครับนี่โอ้โหดูคราบนะครับคราบแคลไซต์นะครับที่เกิดขึ้นตามร่องนะครับการปริแตกนะครับของเนื้อพระนะครับและที่สำคัญนะครับพระสมเด็จเนี่ยมวลสารต้องมีเห็นไหมเม็ดขาวขุ่นเม็ดขาวใส นะครับผงธูปผงพระพุทธคุณต่างๆที่เกิดขึ้นเห็นไหมเนี่ย โอ้โหดูคราบดิ คราบนี้แน่นปึกเลยนะพี่ๆดูนะ เห็นไหมแล้วเนื้อพระพี่ดูดิเห็นไหมดูมีความฉ่ำมันวาวเห็นไหม นี่คือเนื้อพระแท้ๆนะครับ เนื้อพระแท้ๆนะครับ ไม่ใช่เนื้อใหม่แต่อย่างใด นะครับเส้นซุ้มนี่มีการหดตัวลงเล็กน้อย นะครับเส้นซุ้มมีการหดตัวลงเล็กน้อยนะครับแล้วการปริแตกของเนื้อที่ดูเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับปริแตกของเนื้อที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับพระแน่นอนว่าอายุไม่ใช่ 1 2 3 ปีนะครับพระที่อายุ150 ปีนะครับต้องมีการปริแยกยุบย่นแน่นอนนะครับคราบแคลไซต์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับที่จะเกิดขึ้นนะนี่มาดูด้านข้างเห็นไหมเนื้อดูมีความฉ่ำอยู่เลยเห็นไหมฮะ ไม่ดูแล้วไม่เขาเรียกว่านะ ดูแล้วเนื้อมันไม่ทื่อๆต้องใช้คำนี้ดีกว่านะครับน่าจะเข้าใจง่ายเห็นไหม เนี่ยโอ้โหดูดิ แน่นปึกนะครับมวลสารก็แน่นอีกเหมือนกัน นะครับนี่อันนี้ให้ดูทั้งสี่ขอบเลยนะ อันนี้ บึกบักเลยนะเนี่ย ซูมไม่เห็นเนื้อเข้าไปนี่เนื้อในจะเห็นเลยนะว่าเนื้อเขาเนี่ยไม่ใช่เนื้อเรซินแน่นอนนะครับตรงนี้จะมีเหมือนคราบมันหนักไปทางน้ำมันเตาอิ้วนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังว่าเราจะเห็นอะไรนะครับ โอ้โหพี่ดูเด ดูเนื้อเน่าเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> เนื้อเขาเน่าเลยนะแล้วดูหลังเนี่ย เห็นไหมเหนอะได้ใจเลยครับพี่ๆ เนี่ย รูพุนปลายเข็มต่างๆนะครับการก่อนเก่าของเนื้อนี่ดูง่ายมากๆนะฮะ แล้วมวลสารแน่นจริงๆนะองค์เนี้ย ดูเหมือนจะน้อยแต่ไม่น้อยนะองค์นี้เนี่ย ปึกปักอ่ะ นะครับน้องใหญ่ก็ได้นำพระสวยๆนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความงดงามและดูเป็นธรรมชาติดูเข้าใจง่ายนะครับนำมาให้พี่รับชมกันนะครับก็น้องใหญ่ไม่ขออะไรมากนะครับพี่นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องใหญ่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้น้องใหญ่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม